ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง คนบนภู Channel นะครับเนาะ วันนี้มาจักตอกครับลองเบิ้ง จักเป็นเบิ้ง ไปมัดมันผ้าให้คิง ผ้าให้คิงไปเลาะเบิ้งมื้อเช้านี่ ลุยหมดครับ ลุยหมดแล้ว เนื่องจาก ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนะ แข็งคักแข็งแน่ครับ บรรยากาศดีครับพ่อ ได้ฝนมา อันสามห้าแล้วครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ตกแห้งก็ โอเคอยู่ครับ ช่วงนี้เลี้ยงลูกน้อยนะครับเนาะมันก็ยากเด้ <laughs> หา เลี้ยงลูกน้อย เบิ้งครับเบิ้งเอาครับนี่ เป็นแต่สั่งครับ บอม ครับ ไปล้างมือลูก
นู่นนู่น
ครับครับครับ เป็นไดครับ ชีวิตเนาะธรรมดา ช่วงนี้แต่อยากรู้ใจกำลังอยากรู้อยากเห็นครับฝนมาแล้วครับท่านเอ๋ย ฝนเริ่มตกแล้วก็โอเคครับเข้าก็ เริ่มฟื้นโตได้แล้วครับได้ ฝนมาสามห้า อย่ามาใกล้ครับห้ามใกล้ครับเช็ดครับผ้าอยู่นู่นครับ
ขนม อีเบา
ครับครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เลี้ยงลูกน้อย ลูกตอนเท่าเขาก็ว่ามันยากขนาดนั้น ลองเบิ่ง นั่น <laughs> มันมีแหงครับลมอยู่ทั่ว บางคนเขาได้ทำมาไปได้ครับมาตายแล้วเด้อครับเด้อ เอ้าวันจะไปฝนตกลูก มารถโดนรถชนตายครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ เอาเอาเอา